สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามา รีวิวรถน่าใช้กันอีกสักคันนะครับ คันนี้เป็นรถ ฮอนด้า นะครับ ฮอนด้า City นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้เป็นตัว เอช วี นะครับ ท็อปสุดในรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันนะครับ เป็นรถบ้านต่อมือนะครับ เน้นย้ำนะครับ รถบ้านต่อมือไม่ใช่รถประมูลนะครับ สภาพก็ตามที่เราซื้อเจ้าของมานะครับ มีขัดสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูภายในกัน ตัวท็อป เอส วี รุ่นนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่สีดำ นะครับ ภายใน นะครับ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ เอส วี จะมีเกียร์ Paddle Shift อยู่ตรงนี้นะครับ มี Airbag นะครับ คู่นะครับ ภายในสะอาดสวยงามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่นั่งตอนหลังกันนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับ รถ ต่อมือนะครับ บ้านบ้านต่อมือนะครับ ซื้อรถบ้านนะครับ เน้นย้ำว่ารถบ้านต่อมือนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ข้างหลังกว้างขวางนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง เอช วี ตัวท็อปนะครับ ราคากลางไฟแนนซ์ธนชาติ สองแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับ เราก็นำเสนอลูกค้าเท่าราคาประเมินของ ธนาคารธนชาตินะครับ สองแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับ อย่างนั้นลูกค้าประวัติดีก็จัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนลูกค้าที่ อาชีพรายได้ ชัดเจนประวัติดีนะครับ จัดเต็มเช่นเคยนะครับ ผ่อนเดือน ห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าอื่นๆทั่วๆไปก็ปรึกษาหารือกันนะครับ สำหรับลูกค้าไม่มีประวัติเช่าซื้อ อาชีพรายได้ เป็นแบบไหนยังไงก็ปรึกษากันนะครับ ใช้สิทธิ์ จัดฟรีดาวได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับอาชีพเครดิตรายได้ของผู้เช่าซื้อเองนะครับ ตรงนี้เราย้ำเสมอนะครับ ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงนะครับ ของระบบไฟแนนซ์ระบบการปล่อยสินเชื่อของธนาคารนะครับ ธนาคารจะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าตาม ความสามารถในการผ่อนก็คือ อาชีพรายได้ แล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้ตามสถานะเครดิตเดิมนะครับ ของเดิมผ่อนมาดีไหมทำมาดีไหมนะครับ ของเดิมผ่อนผ่อนมาดี ของเดิมทำมาดี ประวัติเดิมดีนะครับ ใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อาชีพรายได้มั่นคงนะครับ ใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจสอบถามได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า แปด ศูนย์ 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 นะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ แนะนำรีวิวรถอยู่ในเพจร้านนะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ กดทักเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube สามารถคาร์เซ็นเตอร์คุยกันให้ถูกคอนะครับ ตามสโลแกนร้านเรานะครับ คุยกันให้ถูกคอ มีอะไรปรึกษาหารือกันนะครับ คุณซื้อได้ไหม ติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ไหม ติดเครดิตซื้อได้ไหมนะครับคำถามนี้เจอเยอะมากนะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ แต่เงื่อนไขมันจะเปลี่ยนไปจากบุคคลปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าลูกค้ากลุ่มนั้นก็คือกลุ่ม วี ไอ พี แล้วแหละนะครับ ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะครับ ต้องให้ข้อมูลเงื่อนไขกันเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่มติดแบ็คลิสต์กลุ่มมีประวัติเช่าซื้อไม่ดี แนะนำทักมาคุยกันนะครับ ยกหูคุยกันนะครับ บางทีเน้นพิมพ์กันอย่างเดียวก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ รถคันนี้นะครับ ฝากกดทักเพจนะครับ กดไลค์เพจ กดแชร์เพจ กด Subscribe YouTube นะครับ สามารถคาร์เซ็นเตอร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ